อ้าวมาฟังน้องเมย์ก่อนกับขาขาวสาวลำซิ่งครับ
มาม่วนน้ำกันค่ะ บุญบ้านเฮาม่วนแทนพ่อกันมารวมประชันและช่วยกันสุดแรงคุมเนื้อคุมไตก็ช่วยกันจัดแจงหม้อข้าวหม้อแกงเฮาก็แบ่งทั่วถึง แนวงานวันนี้เล่นสนุกจริงๆอ้าวมีหมอลำซิ่งเบิงแล้วตอกตะลึงเทิงเด้งเทิงห่าวหุ่นกระสุสะเพริงเต้นจังหวะเชิดชึงละถึงใจจริงๆ ขาขาวขาวละคือเป็นตาสะอ่อนเห็นแล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวลำซิ่งมาเต้นนานละมีแต่เอวสปริงฟังหมอลำซิ่งละทั้งเตยทั้งยาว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 ละว่ายาวยาวละว่ายาวยาวเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ มวนเฮามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้นนานละเทิงมันเทิงยาวบังขาขาวละสาวมาลำสิง
เป็นไงทีเด็ดอยู่ตอนท้าย
โอ้แสบนัวแสบนัว
ทีเด็ดอยู่ตอนท้ายของแท้ของแท้ลำซิ่งของแท้
นักร้องหมอลำเก่าเนี่ยเธอใช่ไหม
เด็กๆเขาลำซิ่งตอนเด็ก
ๆนั่นไงถึงว่าสำเนียงเรียกสังวาสการลำหมอลำนี่เป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เก่งมากเลยอ่ะร้องเพราะมากเลยเสียงโคตรเพราะเลยถ้าอเล็กซ์ดูนะโอ้โหต้องถ่ายรีบบินกลับมาเลยพี่ว่า
บินโดยเฉพาะเนี่ย บินมาเลยบินมาเลยตอนท้ายเนี่ยบินมาเลย
อเล็กตอบว่า เพิ่งกลับไปเมื่อวานจะให้กูกลับมาอีกแล้ว
เอ้าอเล็กยังไม่เคยเจอสะพานโค้ง
บ้า บอก
ไม่มีอะไรจะตีน้องเลยอะนั่งชมกับพี่ลุงอยู่เนี่ย
เอาละแอร์ไหวไหมดาวของพี่ไหวไหม
ไหวสู้ตายค่ะแม่
เขามีสะพานโค้งเองเตรียมหาเลยลูกเอาอะไรเร็ว
เราตัวเล็กๆเราไม่ต้องไปเล่นใหญ่แบบนั้น
อะไรอะ
เอาแค่เป็นสะพานข้ามแยกพอ